ครับผม
อันทีวีเบอร์แปดสามบ่
แปดสามครับ
อืม
ตู้เย็น เบอร์ใด
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ตู้เย็นแปดหนึ่งอืม
เครื่องซักผ้าแปดสอง
แปดสอง
ครับแต่ว่าของปู่เบอร์สิบเจ็ด
อืม ของเปือของปู ยันบ่ได้เว้าอะไร
เออ
ของปูสองเบอร์เด้อมีเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์เก้าศูนย์
ครับ ครับ
ค่ะท่องสองวงวงละหนึ่งสลึงเลยอะหรือวงละบาทก็บ่รู้ล่ะ
ครับ
ออกเต็มๆเลยเนาะเมื่อคืนนี่สิบเจ็ดกับเก้าศูนย์
ปู ว่าสิบเจ็ดกับเก้าศูนย์แม่เต็มๆเลยนะวันเนาะ
สามตัวเต็มๆเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บ่
หนึ่งเจ็ดกับเก้าศูนย์
ค่าเครื่องบินถูกบ่
ค่ะ นี่ล่ะมึงแม่นปูให้
เออ
ต้องลงไปหมุนที่
ตองวัดกับบ่จักนะคะ
โอ้ข้างล่างต้องทำ
อ่าอันนี้อ่านรายชื่อเพิ่นจักหน่อยนะคะ เอฟ ซี ผ่านมาทางแตงโมนะคะ นางอุไรจันทคำพานะคะร่วมสร้างเจดีย์นะคะห้าร้อยตีปูตาแม่กู้หนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนะคะ นากน้อยกับแตงโมคนละร้อยค่ะ
ให้ไอ้
อันนี้ จากทางน้องไอนะคะค่ะนางประคองจากพึ่งนะคะถวายทำบุญกับปูตาห้าร้อยบาทถวายพวงมาลัยเก้าพวงที่ปูตาห้าร้อยแม่ครู่สามร้อยนาคน้อยสองร้อยยิ้มสองร้อยน้องไอสองร้อยนะคะ น้องไอ อันนี้ของน้องไอ อันนี้ของนาคน้อย อันนี้ของยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
แหมหันมาเยาะเย้ยด้วยนะ
ทอน
แม่
มีกระเป๋าไว้เลยเลย
คุณวราก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ะอ่านรายชื่อให้เพิ่นจักหน่อยค่ะเพิ่นฝากติปมาให้นำเนาะค่ะ นางณฤมลภูวงศ์เนาะค่ะแล้วก็นาง
เฮ็ดแตะปูเว้า
นายวรวรวิทย์พร้อมกับภารดีนะคะฝึกงานถวายร่วมสร้างเจดีย์
โอเคฝากมาให้
หนึ่งพัน บาทให้แม่ครูห้าร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ เอานางน้อยซื้อไว้ นางน้อย สองร้อย เยี่ยมมาเอาแม่นว่าอันนั้นเบิ่งเนาะ เออเออมัน
สองโอ้ยสิได้กำไรเด้
เอาเยี่ยม
ขอบคุณครับ
นี่อันนี้จังแม่นนางน้อยเนี่ยอันนี้ของนางน้อยนี่สองร้อยจังแม่น ยิ้มห้าร้อยเนี่ยแต่มันคือบ่ตรงกันอืมมันมันมีคนละอะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ที่ปูตานะคะถวายปูสามพันบาทจากนายช่างชาญนะคะ
ครับช่าง
ค่ะ อันนี้นายพีรศักดิ์อินธรรมมานะคะถวายปูหนึ่งพันบาทที่ปูสามร้อยแม่ปูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะนางน้อย
ขอบคุณครับ
ยิ้ม ไปจังสี่มันจังบ่หลง ล้านโอล้านเอโอสปอร์ตนะคะถวายปูสามร้อยให้ที่ปูตาสามร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
นางสุจินดาพรหมสาขาสกลนครนะคะถวายปู่วันที่เก้าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดนะคะถวายปู่ตาซอยสางคีรีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะให้ที่ปู่เจ็ดร้อยแม่ครูห้าร้อยยิ้มสามร้อยค่ะสาธุค่ะให้ปู่ตานะแม่
ขอบพระคุณครับ
<laughs> ปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดปู่ชีวขาวเก้าเก้าแปดค่ะคุณประนอมใจน้ำนะคะถวายปูหนึ่งพันบาทที่แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยค่ะของนางน้อยหนึ่งร้อยไปยิ้มสอง
ขอบพระคุณครับ
อ่านี่ค่ะแม่บุญมีฝ้ายเหนือนะคะถวายปูหนึ่งพันบาทให้ที่ปูตาหาร้อยแม่ครูหาร้อยยิ้มหาร้อยแตงโมสองนางน้อยสองน้องไอสองขาเหียนขายาวคนละสองนะคะอันนี้ยิ้มหานะคะหาทอนมาห้ายิ้มทอนหาก่อนแล้วก็แตงโมแตงโมสอง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้นาคน้อยสองน้องไอสอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ขาสั้นขาเหียนขายาว <laughs> คนละสองจากแม่บุญมีนะคะคนละสองค่ะอันนี้ก็ปากกาผู้ใดแถมปากกาพร้อมถึงอยู่นี่เนี่ย <laughs> เอาเลยเนาะ
เอาไป
อันนี้อันนี้ก็
ผมไม่ได้สอง
บ่มีติของวันเลย
ฟัง
อันนี้ผ่านมาทางเอกนะคะเพิ่นร่วมบุญมานางศรีนะคะพนมมาศ
แล้วหนูกระเป๋าเห็นไอ้
นางบัวทัด
ซึ่งบ่บ่บ่แกะของ
พนมมาศนะคะถวายมาอีหยังโอ้
อันเพิ่นให้
โอ้เพิ่นเพิ่นอันนั้นไปให้เนี่ยเนาะถวายปู่สี่พันบาทนะคะตีปูตาห้าร้อยแม่ครูสองร้อยมีวันหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยเอกหนึ่งร้อย
ค่ะ
ศูนย์
นะคะ
เป็นเครื่องบิน
วันเอกคนละร้อยยิ้มหนึ่ง
ขอบพระคุณครับ
นาคน้อยหนึ่งหมดเลยเนาะยิ้มแตงโมแตงโมให้แตงโม
โอ้
โม่น้องโม่
ขอบพระคุณค่ะ
อืม
ลงแตง
น้องเตียง
โอตาถวาย
นางกัลยาจันแสงถวายปูหนึ่งพันบาทติปูหาร้อยติน้องวันเอกคนละสองนะคะใช่จานเดียวกันแล้ว
นี่ค่ะ
คนละสองหมดเลยนะ
จ้าอันนี้แม่ครูจานหนึ่งจ้า
อืม
อันนี้ไอเอาสิลูก
ค่ะ อันนี้ผ่านมาทางแตงโมเนาะคะนางอาลีพี่ราชเนาะคะพร้อมครอบครัวร่วมสร้างมหาเจดีย์ห้าร้อยบาทให้พี่ปูสามร้อยแม่ครูสองร้อย
อันที่จะมาแก้ เดี๋ยวเอา ขอเอาไว้ลูกเอาตังค์ไว้ลูก
แตงโมกับนางน้อยคนละร้อยนะคะแตงโมกับนางน้อยคนละร้อยสาธุเด้อค่ะเด้อ
เพิ่น ขอจานจากสองใบ
เอาไปเลย
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนสายบุญเนาะค่ะที่ร่วมบุญมา
จ้า
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุผู้สุคนนะคะสาธุ
ติดมาใส่เรากัน
ให้ได้ร่วมกันสร้างนะคะมื้ออื่นก็สิแห่ต้นเนาะค่ะมื้ออื่นก็เขาพอดี
อืมใส่ทั้งต้นเด้อ
ก็มีรายชื่อหลายคนเนาะค่ะ
ครับผม
ทั้งต้นต้นเราเด้อ
ยิ้มก็สิเป็นต้นเนาะค่ะ
ลายครับน้องยิ้มเลย
ค่ะของยิ้มก็สิร่วมใส่ต้นเดียวกันนะคะมีกองยาว
ครับผม ครับ
ค่ะผู้ใดสิมาร่วมก็มานะคะรางวัลแม่ครูยืดออกไปเป็นร้อยแล้วเด้ยิ้ม
ครับผมโอ้เป็นร้อยแล้ว
เป็นร้อยแล้วเด้เป็นร้อยรางวัลแล้วเด้
ครับอร่อยรางวัลครับผม
ค่ะทีวีหยังมีครบเดี๋ยวถ่ายทอดสดให้เบิ่งดอกยิ้มเนาะมื้อนี้
ครับผม
ค่ะกำลังเฮ็ดประรำพิธีค่ะอ่าบัดนี้ก็นิมนต์ปู่
คือว่าแตงแล้วได้ถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับเนาะ
อืมเพิ่นถ่ายทอดเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
จ้า เอาลงมา
ลูกแก้วนี่ก็ได้ลงไปเด้องานเฮ็ดนั่นไปกับลูกอืมพุ่นเอามาครับผมอืมได้เอาผ้าชุบน้ำซื้อ
ช่วยอาจารย์
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมพุทธิปะคะพุทธะพุทธังพุทธังพุทธังจิตพุทธังเจ้าบ้านเจ้าซองลูกปัจจุบันเจ้าลูกหลานลูกลูกหลานค่ะอืมตามที่เก่า
เออว้าบางอืมถึงเวลาสวดเออเผือว่าจะ วันนี้คือวันที่แปดชคสองห้าหกหกพรุ่งนี้ก็วันที่เก้าเนาะเนาะ
ครับปู
วันที่แปดวันที่เก้าอืมวันที่เก้ากับวันที่แปดเนาะ เออครับมาครับร้านกันรุ่นนี้ละอืมแปดแล้วกับเก้าละหอปูคือพวกเขากับเก้าเก้าแปดเรื่อง
ครับปู
เออไม่ตรวจสอบหม้อไก่ขอเงินได้พอพ่อจะคือบุญนั่งมืออื่นว่าฉันพูดแล้วคนจากมา อธิษฐานได้ก็คือได้ไปพอว่าทำเงินขั้นอธิษฐานบ่ได้ก็บ่ได้แต่ว่าสั่ง เอาช่วงบ่ายพอมันจะถึงขั้นขั้นยังมือแรกมันตั้งตัวบ่ได้ เอาช่วงบ่ายฉางหมดเนาะบ่เสียเอกเนาะ
ครับปู
เอาคำว่าแล้วมันทัวเนาะผู้อยากมากกับมากถึงมาคือตรงเงินว่าสั่งขั้นใดว่าสั่ง กระชิดเก๊กอย่างนี้อืม
ที่เกียรติปู
เออกระเฮ็ดให้มันแล้วกระทั่วอือเฝ้าลงบ่เสียเอกเร็วๆเออมันคือว่าได้เฮ็ดตรงเงินตรงข้ามน้ำเขาอืม
อีหลีติปู
บอกเสียเอกเฮ็ดก็คือเขียวนุ่งนะอืมใบข้าวเขียวนุ่ง
เอาตอนนี้ติปู
เออมันมันมันได้การเขียวนุ่งนี่ไปข้าวเรียกเขียวนุ่งของบอกเขียวอืม เออมาเปิดใช้อย่างงานใช้อย่างงานเนาะ เออลูกร่างได้รวมบุญรวมกุศลได้คือได้สร้างคุณนำบอกกอทราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองสร้างมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่พร้อมกับแดนนรกแดนสวรรค์ไปควบคู่กันไปคนเฮาทึ่งเฮ็ดดีทึ่งเฮ็ดครัวแก้มกันไปเนาะ
โอเค ครับปู
เออสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมพนะพนะอืมบาก็คืออะไรเริ่มเออสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
เสียงอีก
กรรมไผเว้นมันผู้ใดคือจังได้ได้จังสันรับบาปรับกรรมไปผู้ใดคือบุญก็รับบุญไปเนาะโยมเนาะ
ครับปู
เออผู้ใดเคยใช้คุ้มข่างบุญอืมข่างทรัพย์คือเงินทองถวายทรัพย์คือเงินทอง ถวายเวียงว่างคือการข่างวัดว่าอารามเออเกิดมาชาตินี้เออเฮือนข้างบ้านช่องกับป่านราชวังผู้เรื่อง
ครับปู
เออนั่นแหละของบุญ งูชงมาหอดปัจจุบันชาตินี้อืมเพราะฉะนั้นจะพากันคิดงานการทำบุญ ท่านจะเคยเทศโลดอืม ว่าหาจะได้งานได้ตาก็ได้บุญนี่ อันนี้ผ่านมาทางแตงโมนางอารีพิราพอฉันร่วมบุญมาพร้อมกับนางอุไรจันทคำพาอาขอให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพแล้วก็ภาระด้วยนะภาระคือการออกกำลังกาย เนาะ
ครับ
มาพูดมาเกินคือ ใครตัวเพราะว่าเอาโอแล้วเนาะจังหวะมันคือเงามันคือเพราะดำหัวมันละอืม
ครับปู
เอออันนี้ผ่านมาทางแตงโม นั่นคือพระวันหะงะโอ้
เอาใส่ว่าจ้า
หัวจะถึงเออพอแห่งถามข่าวถามข่าวอีนั่งหล่ะรู้ไงนะเออนั่นคือพระวันอืม
คุณชาติเนาะ
ปานนั้นคือคือชิดของร้านนี่คือพอว่าท
แม่น
ำว่าเอาหัวชิดของร้านก็ได้หรอกลูกเอาแค่ชิดร้านกับพ่อเนาะ ชิดร้านก็ได้เรื่อยๆเรื่อย
ครับปู
บ่หัวชิดของชิดร้านก็ได้ข้างคือเก่า
สิบล้านก็ได้สั่งบ่ปู
ได้ข้างชิดร้านก็ได้ข้างมหาเกลือ ผู้ละคนโอ้ยให้ได้จะชิดของร้านได้จังคือเหตุว่าข้างบ่ต้องรอลูกเด้อไม่ต้องรอสิบของร้านแค่สิบร้านเราก็ช่างได้เข้าใจไหม เออจะไปหวังกระโดดกระเดียบอกเยอะเออ จะไปหวังสิบของร้านก็ใจงั้ง
ครับ
เออห้ามือบุญแค่สิบร้านเก่าสิบร้านนั่นแหละเข้าใจงั้ง เออนั่นคือพระวันคือกันอืมมือบุญได้แค่สิบร้านเก่าสิบร้านเด้อลูกเด้อ เออวันคือเก่าร่วมบุญมาว่าฉันให้จื้อปูตาน้ำ เออถวายรวมบุญน้ำสามพันบาทเออยืมได้หรือยัง
บ่ปู
แกโม่กับว่าท่านได้บ่
ครับ
เออเอาบ่ได้ก็อดเอา
<laughs>
แกโม่
จ้าปู
ปูตา
แกโม่ได้หาร้อยบ่ ยืมก็หาร้อยบ่
ครับปู
เออเอาพ่อให้แกแกโม่ยืม
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละยืม
ครับ
มันเป็นก็คือขั้นพอแบ่งยืม
ครับ
เขาเราเป็นผู้เสียสละเรื่องเขาเป็นผู้ชายนะ
ครับ
ต้องใจไงเรื่อง
ปู่ให้วันที่สิบหกยังไงหลายปู่
โอ้เสียสละให้เด็กเล็กเด็กน้อยผู้งามผู้ยิ่งไก่เขาก็ยืมเออแต่แต่จื้อผู้นี่เขาอาปื้อเรื่องอะไรก็พวกน่ะฮักเนาะหันใจว่าออกว่าฉันนี่ว่าเยี่ยมเอาไปเลยเนาะเอาไปเลยเนาะคุณเย่ไปแล้วพันเนาะ
เออ
มาเถิบเรือให้พี่คือเนาะพวกเรื่องโอ้
ครับ
เสียเรื่องเมื่อมาขังมันเลยอืมได้พอกาก็เรื่องอืม
ครับปู่
แล้วพ่อบอกครบกิ่งนะอืมอ้าวให้นางชื่อพวันพร้อมครอบครัวสุขภาพแข็งแรงเงินไหลร่องช่องไหลมาจะเรื่องจะเรื่องแล้วลูกเด้อเอาคลิปร่างอืม